เอาเริ่มเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แม่แม่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ มาพบกับช่องของเราค่ะ เปิดมาไม่ต้องตกใจนะคะ แม่แม่ เอฟ ซี วันนี้ มาตัดต้นไม้ค่ะ มาตัดต้นไม้ให้น้องตีเล็กนะคะ ตัดต้นไม้ ควานอยู่บนต้นไม้ค่ะนู่น สูงมากเลยค่ะ สูงมาก ประมาณกี่เมตรอะ กี่เมตรฮะ ประมาณ โอ้ สิบเมตรน่าจะได้มั้งคะเนี่ย สูงค่ะ ต้นนี้เขาเขาเรียกว่าต้นอะไร ต้นทอนค่ะ เขาเรียกว่าต้นทอนแต่ ภาษาไทยเรียกว่าอะไรไม่แน่ใจนะคะ ภาษาอีสานเรียกว่าต้นทอนค่ะ ต้นทอนนะคะ ใบก็จะ เออเป็น เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ จะเป็นประมาณนี้ค่ะ แม่แม่ เอฟ ซี ค่ะ เป็นยา เออเป็นยาสมุนไพรชนิดหนึ่งค่ะ เป็นยาสมุนไพรชนิดหนึ่ง ช้างกินแล้วก็จะทำให้ คือมีแรงนะคะ ค่ะ ควานขึ้นต้นไม้ค่ะ เราก็ต้องเปลี่ยนอาหารให้เขาแบบนี้ค่ะ ถ้าเราไม่เปลี่ยนเขาจะ ไม่ค่อยกินค่ะ กินอ้อยทุกวันเขาก็จะเบื่อไม่กินต้องมีกับแกล้มมาค่ะตีเล็ก ขึ้นต้นไม้สูงเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นทุ่งนานะคะ เป็นทุ่งนาค่ะ หน้าแล้งจะเป็นแบบสภาพแบบนี้แหละค่ะ หน้าแล้ง ก็ฤดูใบไม้ร่วงด้วย ค่ะ เดี๋ยวอีกสักหน่อยก็ไฟก็คงมาค่ะ ไฟป่า นี่ค่ะ ก็จะลำบากหน่อยค่ะ ควาน ต้องขึ้นต้นไม้สูงก็อันตรายด้วยค่ะ เราก็ต้องสู้ค่ะ เพื่อให้ช้างของเราได้กินอิ่มนะคะ จะลำบากยังไงเราก็สู้ค่ะ ตรงนี้เป็นต้นสะเดาค่ะ สะเดานะคะกำลังออกดอกสวยเลยค่ะ ต้นสะเดาค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้เป็นต้นสะเดาค่ะ ต้นสะเดาค่ะ กับบรรยากาศแบบ บ้านๆค่ะ วันนี้มาตัดต้นไม้ค่ะ จากตรงนี้จากศูนย์คดมาตรงนี้ก็ประมาณ สิบกิโลน่าจะได้นะคะ ไปกลับ ไปกลับก็ประมาณยี่สิบกิโลค่ะ เป็นลิงเลยนะคะควาน เปลี่ยนจากควานช้างมาเป็นลิง จะลำบากยังไงเราก็ต้องให้ช้างเรากินอิ่มนะคะ เราไม่เคยให้ช้างของเราอดนะคะ เปิดคลิปมาไม่เจอตีเล็กไม่ต้องตกใจนะคะ เรามาตัด อ่า ต้นไม้ให้ตีเล็กค่ะ เป็นยาสมุนไพรชนิดหนึ่งค่ะ ช่วยบำรุงพละกำลังเขา ค่ะ ต้องสับเปลี่ยนอาหารให้เขาเรื่อยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปเจอกัน ที่นู่นเลยนะคะ มาค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะเอา ต้นพรนะคะ ไปให้น้องตีเล็กค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่กกหลักน้องตีเล็กนะคะ ค่ะ มาถึงแล้วค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงกกหลักของตีเล็กแล้วนะคะ ค่ะ เมื่อกี้แม่ควานก็ยังไปซื้อ กับข้าวอยู่นะคะ ไม่รู้จะกินอะไรเลยค่ะ วันนี้กินข้าวมันไก่ค่ะ มันข้าวมันไก่ สองกล่อง น้องเจมก็ไม่อยู่ค่ะ วันนี้น้องเจมก็นอนบ้านยายนะคะ ตีเล็กตีเล็กนะ นะ เหน็บงาอีกแล้วค่ะ เอาอ้อยเหน็บไว้ที่งาอีกแล้ว ถ้าไม้ตายนะคะ ค่ะสำหรับแม่แม่ เอฟ ซี ท่านไหนที่อยากจะสนับสนุนน้องตีเล็กนะคะ เดี๋ยวเราจะปักหมุด ไลน์ ไอ ดี นะคะ ไว้ที่ใต้คลิปเลยค่ะ แอดไลน์เข้ามาหาเราได้โดยตรงเลยนะคะ ค่ะวันนี้รอดินทั้งวันก็ดินยัง ไม่ได้เลยค่ะ รอทั้งวันเลยก็ยังไม่ได้ ก็เดี๋ยว พรุ่งนี้ก็ต้องไปอีกค่ะ เพราะว่าเขาบอกว่าคิวยาวนะคะ เขาบอกว่าคิวยาวค่ะ กว่าจะ เอามาให้เขาได้กินก็ เหนื่อยเหมือนกันค่ะ ชอบกินแต่ของหายากๆนะคะ กินของสูงๆค่ะ หายาก เหนื่อยนะคะ วิ่งไปวิ่งมาก็เหนื่อยค่ะ ตีเล็กนะคะ เป็นพี่ชายของน้องใบบุญ แล้วก็เป็นลูกคนโตของพังแม่เหมยค่ะ ก็จะกินแกล้มกันค่ะ อ้อยด้วย แล้วก็ต้นทอนที่ตัดมาเมื่อกี้ค่ะ กินแกล้มกัน อ้อยคำ ก็ต้นทอนคำค่ะ สไตล์ของเขาค่ะ ตีเล็กยุค ห้าจี ไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใครมีนะคะ ควานก็อุ้มน้องอิงไปรดผักค่ะ มีความสุขกับการกินมากเลยค่ะตีเล็ก นี่ก็จะได้เวลา ป้อนข้าวน้องน้ำอิงแล้วนะคะ ก็
ตู้
ขออนุญาตไป
แต่ตูมันตี
ทำกับข้าวป้อนข้าวน้องก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
แต่ตูมันตี
สวัสดีค่ะ
ตีกินนั่นแหละ